กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพรานต๋าย Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมารังสรรค์เมนู ผัดกะเพราเนื้อนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็เอาพริกลงไปผัดนะครับ ให้มันหอมนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อของเราลงไปนะครับ นี่นะครับ เนื้อของเรานะครับ หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดนะครับ ผัดให้หอมเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะเพื่อนๆ ใส่ไปให้หมดเลย นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ วันนี้เราก็จะปรุงแล้วนะครับ แป้งนัว แป้งนัว
เอาผ้าคีริ้วมาใกล้ทำไม
แป้งนัวนะ อันนี้ก็น้ำตาลนะครับ1ช้อนพอ อย่ากินหวานเยอะนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันหอยของเรานะครับ พอครับน้ำมันหอย แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งครับ และปรุงรสสุดท้ายด้วย ซอสฝาเขียวนะครับ จากนั้นก็เติมด้วยซีอิ๊วดำของเรานะครับซีอิ๊วหวาน เพิ่มสีสันนะครับแผ่นออกไปไกลหน่อยครับ บางคนถามว่าทำไมกะเพราคุณทำไมน้ำเยิ้มนะครับ ก็อยู่ที่คนนะครับ ผมชอบกินน้ำมาขยำกับข้าวนะครับ มันก็เลยผมต้องเอาน้ำขยำกับข้าว บางคนชอบแห้งๆนะครับ แต่ผมชอบแบบน้ำมาขยำกับข้าวครับ น้ำมันเนี่ย มันจะนัวมันจะอร่อยแซ่บครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่กะเพรากันครับผม เรา ใส่กะเพราลงไปนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายของเรา ต้องเป็นกะเพราบ้านเรานะครับกะเพราใบน้อยกะเพรานา กะเพราในไร่ในนามันจะหอมนี่เป็นกะเพราในเมืองกะเพราปลูก ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะเพื่อน ถ้าเป็นกระทะ เตาแก๊สนี่ตอนใส่กะเพราต้องเร่งไฟเยอะนะครับผมเพื่อจะได้ดึงกลิ่นใบกะเพรามันออกมาครับมันจะหอมนะครับ อันนี้เป็นกระทะไฟฟ้าก็ทำได้เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วครับผมสำหรับกะเพราเนื้อนะครับเดี๋ยวไปจัดจานกินข้าวกันครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับกะเพราเนื้อเรา พอดีมีส้มตำนะครับส้มตำกุ้งสดนะครับนะครับ ส้มตำกุ้งสดของเรานะ
กุ้งลวก
กุ้งลวกกุ้งลวกกุ้งลวกนะ นี่นะครับมาดูกะเพราเนื้อนะครับนี่ ตอนที่แรกที่ผมบอกว่าน้ำมันเยอะนะครับไปมาครับน้ำแห้งนะครับนี่เพื่อนๆเหลือน้ำนิดเดียวนะครับ เราก็ตักราดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ราดลงไปในข้าวเลยนะ ฉ่ำๆเลยจ้า เติมไขมันกันหน่อยเช้านี้ นี่นะง่ายๆแล้วมีผักแอมนะเพื่อนขาดไม่ได้เลยนะครับผมผักชีลาวนะครับกับใบชะพูนะครับ นี่นะใบชะพู ปุ๊บกินกับส้มตำนะเพื่อนเนี่ย ห่อแบบนี้ หอมใบชะพูนะเพื่อน
แก้มทำไมขาวอย่างนั้น เนี่ย
ผมเพิ่งอาบน้ำไงทาแป้งมานะเพื่อนเอาเนื้อ มัวมือ ต้องมีใครชมก็ต้องชมตัวเองนะ เนื้อครับ หั่นบางๆ สำหรับเช้านี้เนี่ย วันนี้เข้าบ่ายออก5 ทุ่ม พรุ่งนี้ลงดึกแล้ว กินข้าวก่อนไปทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารังสรรค์เมนูอะไร ขอบคุณทุกกำลังใจที่ กดไลค์ กดติดตามผมนะครับผมจะสรรสร้างคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัว กินกะเพรากันนะฮะ